บ้านควายไทยครับเอา ผสมโตบ่นี่ครับ มันยังหน่อยอยู่เนาะ ตัวนอนกับแมนเนาะ ตัวนอนกับแมนเนาะครับเนาะ บ่
เสาหันก็ได้ครับ เสาประตูหันก็ได้นะ
โอ้
วุ่นวุ่นนั่น
ตัวไหนกับแมนบ่ครับยงไหนครับ
แมน
ตัวนี้ก็แมนบ่ครับตัวนอนอยู่นี่
แมน
มีพอพันธุ์อยู่คอกบ่ครับ
นี่เครื่องมันฮะ
พอพันธุ์เอง
พ่อพันธุ์ส่วนใหญ่ผมผสมหลอดแล้วก็อันนี้
สมหลอดตัวไหนบ้างครับ
ก็จะมีเบิ้ม
เบิ่มพันล้าน
มี
ตัวไหนเบิ่ม
เก้าเจริญ
ตัวไหนเก้า
ตอนนี้เบิ้มหรือเปล่าตัวนี้เก้า
ตัวเมียตัวเก้านี่เบิ่ม
แล้วก็ผสมตัวก็จะมีไอ้
ตัว
สายอุทัย
นี่จะแม่นบ่ครับนี่
ส่วนใหญ่ควายผมจะสั่งมาจากนี่สั่งมาจาก ร้อยเอ็ด
พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
ปากช่องโคราช
โคราชโอ้
แล้วอันนี้ผมก็ไปเอามาที่อุดรนี่ตอนนี้ เนี่ยมันผสมมันมา เขาอ้วนช่วงนี้ไม่ค่อยมีหญ้าผอมปกติอ้วนเลย
โอเค
โอ้
สวัสดีตอนเย็นครับทุกท่าน วันนี้เรามาสนตะพายควายครับ ที่บ้านหนองบัวหมู่5ตำบลคอแลนอำเภอบุญทลิกครับ
บ้าน ควายไทยครับ
ตัวใหญ่แห้งเว้ย
เผือกที่มันใหญ่แห้ง
โอ้
เผือกที่มันใหญ่แห้ง
ตบเถิกวะนี่ นี่ครับตัวแรกนะครับ ที่จะสนตะพาย
ดึงโอ้ยผมดึงกับพ่อสองคน
งานหินครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ ระวังมือระวังมือ ตัวแรกของเรียบร้อยครับ ผู้ซอยกับใส่ซองเลยเด้ยานผมยานบ่
แมน
อยู่นะ
ก็ผมว่ามันบอกว่ามันไอ้ควายมันกำลังจะนั่น
ผมมาผู้เดียวผมก็
ใช่
บ่ได้เลยนี่
คนเดียวก็พอได้แต่มันต้องมีทีมงานช่วยกัน
เลี้ยงเบียร์ผู้ละขวดเลยก่อนมา
ฮะ
เลี้ยงเบียร์ผู้ละขวดเลยนี่ ตัวแรกเรียบร้อยนะครับ สนเขาไม่อยากแต่คล้อง <laughs> ยากหน่อย ค่อยๆนะ หลุดปั๊ด เร็วปึ๊ด
ไม่ต้องทาเกลือก็ได้เนาะ
ไม่ครับ ถ้ามีเลือดเยอะๆค่อยทาครับ ไปเรียบร้อย บรรยากาศการ บังคับโคกระบือนะครับ สนตะพายครับ อายุเยอะนะครับน่าจะ2 ปี อายุเยอะแบบนี้ ระมัดระวังนะครับคน ที่มาทำสนตะพาย ใจเย็นๆ ใช้เวลานะครับ การทำงานให้สำเร็จต้องมีความเชี่ยวชาญ ระมัดระวังเป็นอันดับหนึ่ง ระวัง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 ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เรียบร้อยครับผม
โอ้บ่ลุงบนฝนหมด
เอาเฮ็ดจังไดบ้านี้
ไม่ตัวนี้ออกสักวันเดี๋ยวว่าไปค่ายตัวนั้น เดี๋ยวว่าค่ายตัวนั้น
ผู้ซอยหับมาสองเลย
ค่ายตัวนั้น
บ่ไหวผมเฮ็ดบ่ได้ ผู้หนึ่งก็มันดึงบ่ได้
เอาเสือกให้เข้าอยู่อีกดิ เลยปล่อยเลย
คือเอาไว้โดนแต่พ่อใหญ่คือน่านสน บ่มีเวลาบ่
มันบ่มีเวลาครับ
แห้ง
แห้งสู
มันแห้งมันแห้งกว่าเนาะ
ปวดเขาปวดเขา ปวดกัน
แต่ว่าถ้าเป็นสายพยาบาลผมเวียดให้เบิด
โอ้ยผมจับอันนี้
ระวังเด้อระวังเรียนใส่เด้อ ระวังเด้อ เออพ่อใหญ่เฮ็ดรถ
พอจับเขามันแต่
ลองเมียนใส่เมียนที่เมียนของเอาเลย
ตัวที่สามครับ
ที่ดังเหมือน
เอาบ่เอา ตัวที่สาม มาสามคนครับทีมงานวันนี้ ถ้ามาซ้องกันหยานเมื่อยอยู่
บ่รุนแรงบ่ได้หรอกคนนี้
ตัวนี้ก็ อย่าเพิ่งเว้าตัวนี้เกี่ยวอีกรอบหนึงบ่ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ตั้งแต่สมข่วยงัวเป็นบ่เคยสนใหญ่ปานนี้เด้
ดึงมันข้อเข้ามาอยู่
แต่ว่าเกษตรกรต้องการก็จัดให้ได้ครับ
ดึงอีก
แล้วมึงข้ามเสียใหม่นี่บ้านกลางม่วง
ตัวที่สี่ครับ
บ่ได้ดอก
ตัวที่สี่ครับควายดอนสนเขา ควายเผือก2 ปี โอ้เดือนนี้แหละ2 ปี ครบ2 ปีพอดี อีก3-4 มื้อสงกรานต์ <laughs> ตัวนี้แหละสิเฮ็ดยาก สิเฮ็ดยากตัวนี้เรียนดีแฮง ใช้เวลาคล้อง 20 นาทีครับตัวนี้ ควายดอน เอา ตัวที่ 4 ครับ รับแจ้งสนตะพาย 5 ตัวครับ ตัวที่ 4 ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ สนตะพาย เหลือควายเผือกนะครับ ที่ยังคล้องยากอยู่ เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ใส่เกลือก่อน เอาอีกบ่ เรียบร้อยนะครับ ไปถอดจังได้บัดนี้เอาเลยเด้อ
ไม่ผ่าน มาก
เอาเสือกตัวไหนมาใส่ก่อนบ่ โอ้เรียบร้อยครับ ตัวที่5
แนน มันทับจะต้องเขาน่ะ
ตัวที่ 5 เรียบร้อย
3,000นี่ผมผสมมันนี่
งามของได้ลูกนั่นลูกบิ๊กไทย
ครับผม
ลูกบิ๊กไทยนะ
อันนี้ผสมตัวได้หรือตัวนี้
มาตา
อันนี้ท่านได้3 เดือนแล้วมั้งเนาะ
ครับผมโอ้ใหญ่แห้งเนาะ
โอ้ยได้
3เข้า4 เดือนนี่เนาะ
ครับผม
เอาขึ้นมาเลยบ่
จบภารกิจนะครับวันนี้สนตะพาย 5 ตัว ใช้เวลา 2 ชั่วโมง เรียบร้อยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพ่อซื้อหยังครับ
พอซื้อสวัย
อ๋อ
คำไหวนิสัย
พ่อสวัย
คำไว้
โอ้ครับ
นิสัย
คำไหวนี่
อายุประมาณจักปีครับตอนนี้
45โอ้อัน65
โอ้ย 65 ปี
ลบสัมภาษณ์ใหม่ก็ได้
เลี้ยงควายมาจักปีแล้วครับ
เลี้ยงควายมา5-6 ปี ประมาณ
เพิ่งเลี้ยงบ่ครับ
พึ่งเลี้ยง
โอ้แต่ก่อนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าหาปลาหาปู
หาปูหาปลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เพราะว่าเป็นอาชีพหลักๆ ที่บ้านหนองบัวเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดไร่ เฮ็ดนานี่ล่ะ
โอ
เป็น้อาชีพ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
นี่คือมาเลี้ยง
ตัวแรกตัวหลักตัวไสล่ะ ตัวหลักเลยที่เลี้ยงตัวแรกเลย
พุ่นอยู่ขอก
นี่เขาใหญ่
มีเขาใหญ่
โอ้อีเขาส่ง
เขาสูง
คุณเจ้าของมันยังเขี่ยอยู่
ตั้งแต่เลี้ยงมาขายแล้วจักตัวครับ ขายลูกมันนะ
แม่จะเลี้ยง
ขายกล้วยถือ
ขายจักตัวล่ะ
พอแล้วปล่อย
ประมาณ 3-4 ตัว
โอ้เพิ่งเลี้ยง6 ปี ป่านนี้หันมาสมเทียมจักปีแล้วครับตั้งแต่มาสมเทียมนี่ พัฒนาควายให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
ประมาณ2 ปีมานี่นะ
2 ปีมานี่
ความ
ป่านนี้
ช่วงเขาว่าดังๆนะ
มันต่างกันอย่างไรบ้างสมเทียมกับสมโต
มันบ่เป็นราคาก็เลยถอยทีละมา
บ่ลักษณะอัน
สมสี
ความงามหรือว่าความยาวยังมันต่างกันบ่นะครับ
โอ้
ไง
ต่างต่าง
ต่างบ่
ต่าง
ครับ ความงามมันต่างเนาะ
คนละอย่างเลยเด้
ราคาต่างบ่
ราคาก็ต่างควายงาม
ต่างเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นลูกตัวนั้น คนเนาะครับ ควายดอนนี่เป็นลูกตัวใดครับควายดอนตัวนั้น
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าเป็นตัวแม่บ่ครับ
ตัวแม่
โอ้คาดว่าสิใส่พอได้ครับถ้ามันขึ้นบัดนี้
ว่าที่อยากใส่กูมึงเพชรเนี่ย
โอ้บัก18ล้านเพิ่นบ่
18 ล้าน
18ล้านเด้กล้วยตัวนี้
ของนายกคุณนะ
ไง
โอ้ย ใหญ่
บอกว่าไม่มาออกรายการกับ
ราคา
มัน
พ่อใหญ่
ไปเบิ่งเด้อครับ
โกมึงเพชรนี่มันถ่ายมันงามถ่าย
ครับผมผลงานอยู่บ้านหนองบัวนี่ครับอันบ้านหนองหมู
มันงามครับ
สมไปแล้ว
เออมือเนี่ย เออมือเขาบอก
เอา
ผู้สาวจับไว้อยู่สิผมหัว
โอ้
ลูกโกมึงเพชรบ่
แม่นครับผม
อ๋อ
ขายยังพ่อใหญ่บ้านนะ
ถ้าบอกว่าใส่อีดอนนี่
เอาไปเลี้ยงจังได๋พอบัดนี้
ปล่อยลงเขื่อนเลย
เอาบ่ได้ไปน้ำเบิ่งบ่
น้ำ
น้ำเบิ่ง
เบิง
น้ำเลี้ยงเลยบ่เดี๋ยวนี้
น้ำเลี้ยง
ไงเนี่ย
โอ้ไปเฝ้าตลอด
พอ
มันมีสวนมีไร่บ่ครับ
มันมีไฮยางไฮยาง
ว่าถ้าเขาสวนเขาสิบ่เอาตัวละจักบาท
ว่าแข่งคือกันแหละ
เคยเข้าสวนเขาอยู่บ่
เฮ้ย
เคยไหม
เสียอยู่บ่
บ่ท่านได้เสียดอก
บ่
เดี๋ยว
<laughs> ไว้ตัวท่าน
ตัวท่านไล่ท่าน
ไล่ท่านพอดี
ก็อยู่ไหมพะไงเลย
เอา
หรือว่าอย่างผู้สาวไหมพะไงเนาะ
แต่ว่าก็
นอ
มันมีน้ำให้เล่นเด้ควายอยู่นี่มันก็อุดมสมบูรณ์ครับ
นั่นละมันบ่มีหญ้ามันมีน้ำมันก็พอ
เออน่าพอดี
มันมีน้ำเล่นครับน้ำมันเขื่อน
เออ
มีจอกมีแหน่พอได้กิน
ครับผม
ใบอันนั้นเบิดเนาะพะไง
ใบผักตบ
เอียงก็ดอกเหลืองๆแม่เบิดเนาะ
โอ้นี่ให้ไว้หลายนี่ขายบ่ครับนี่ขายบ่ขี้มันนี่
โอ้ยย่างหลายเลย บ่จะไปใส่หน้า
เอาไปใส่หน้า
กับใส่สวนยาง
กินจนนั่นนั่นจอยกระดูกกัน
อันนี้ สนเข้าแล้วหาตัวนี่เป็นจังได
ได้หลายเนี่ย
ประทับใจหรือว่ามีแบบแนะนำผมบ่ผมมือใหม่นะมีแนะนำบ่
เจ้าเก้าอี้มานั่งหน่อย
แนะนำว่าเฮ็ดจังได
โอ้ยจะกี่แนะนำแต่นั้นเฮ็ดงามอยู่
นะ หรือว่าพอเบิ่งอยู่
พอเบิ่งอยู่
ครับผมเพราะว่าบ่เคยสนเข้าใหญ่ปานนี้เลยเด้
บ่เคย
เออ
เนาะ
สนเท่านี้
นี่คือน้อย
ขั้น
ผมมาผู้เดียวบ่ได้เด้
ความแนะนำบ่
ครับ
เสร็จจับ
ให้สนที่นอกๆน้อยนึง
อืม
อย่าเข้าแกนใน
ครับผม
โอ้ตัวนี้พอดีเด้พ่อใหญ่การระยะพอดีเลย
มันมีแนววัดว่ามีแนวดึงนะแต่ก็บ่แคร์ดอก แต่
ค้น
เออั น่อง
แกนในมันสิลืงมันสิ
มันหีเนาะ
มันสิแค่เนาะ
แค่
ตอนเช้าไปเชื่อพ่อ
นี่คือคำแนะนำอย่าสนในหลายให้สน
เช้าพ่อต้องไปซื้อ
ออกมา
ออกมานอกๆ
เป็น
นอกๆหน่อยนึง
นิดนึง
ของขี้เขา
นี่ครับคำแนะนำพ่อใหญ่
เอาอันนี้มาให้แล้ว
เท่านั้น
นี่ก็
เพราะว่าเห็นในคลิปในไลน์เขา
ใส่
บอก
ครับผม
ก็คิดเบิ่งอยู่หัวมันแม่นในตัวนี่ว่า
ตัว
ครับผม
ใส่หมดนั่น3 ถุง
ถ้าแทงด้านในเนี่ยมันสิเลือดออกเด้ เลือดมันจะออก
เอาลองเบิ่ง
ถืออ่อนนั่นเลย
มันสิแค่บ่
มันสิแค่
มือใหม่คือกันครับ บ่ค่อยได้สนเข้าควายปานใดสนแต่งัวนะส่วนมากแล้วก็ควายก็ประมาณปีหนึ่งอะนะ นี่มันก็เฮ็ดยากแหน่
ว่าแต่กี้เพิ่นว่าจับเข้าไป มันมีใยของมันอยู่เพิ่นว่า
ครับผม
บางๆเพิ่นว่า
ครับ
แทงเขาโลดเพิ่นว่า
เออครับผม
แต่เฮาถอยออกมาอีกจักหน่อย
เนี่ยแม่ครับ แต่ก่อนพ่อใหญ่ก็สนเองครับ แต่ว่ามันบังคับยากมันใหญ่โพด
เพิ่นเอง ไง
ก็เลยให้ผมมา เฮ็ดให้ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับผมสวัสดีครับ
ครับดีครับสวัสดีครับ